Taxi ในบราซิลครั้งแรก เรือไม่สำราญครับ อยู่กับคุณลุง ซึ่งเราไม่พูด กัน เพราะเราพูดภาษาโปรตุเกสไม่เป็น เราก็เลยซัดอังกฤษใส่ลุง ลุงก็ ตอบกลับมาเป็นโปรตุเกส ในราคา 20 ดอลลาร์ แต่ผมต่อเหลือ 5 ดอลลาร์ ไปกลับ แต่คุณลุงบอกว่าอย่านานนะ โอเค ไม่เป็นไร ว้าว My first time in Brazil.
Carnaval.
First time.
Carnaval.
Never come here.
Recife.
Recife, yeah.
Carnaval.
<laughs> ไม่รู้เรื่องครับ โอ้ It's a horse.
É.
<laughs> มีม้าด้วยครับผม
É.
เอาเข้าไปได้ไหมเนี่ยเราเข้ามาตรงไหนเอ่ย
Vire à direita na Rua da Concórdia e depois seu destino
มาตาม Google Map นะฮะ
É.
estará à direita.
Google Map ก็พูดโปรตุเกส
Ok.
เรียบร้อย State again. อ๋อ ใจเย็นลุง ลุงจะบีบแตรตลอดทางนี้ไม่ได้นะ เป็นบ้านผมนี่มีเรื่องแล้วนะ
É.
<laughs> แปนแปน โอเค right here.
É. Aí.
Right here.
Vira à direita na Concórdia.
Yes. Okay.
Aqui agora, mira aí, ó.
Okay.
Banda aqui, deixa eu ver se tem.
Seu destino está à direita.
Aqui tem.
Here.
Deixa eu ver, não tem não. Ali, ó.
Ah, this one, this one.
Aí.
ครั้งแรกกับการซื้อกีตาร์ไว้ลองมือในบราซิลนะฮะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากประมาณ 6,000 เกือบ 7,000 บาทประมาณนั้น เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ผม นี่เลือกยี่ห้อนี้เลย เลือกยี่ห้อนี้เลยก็น่าจะผมว่าน่าจะมาจากจีนแหละกีตาร์ โดยรวมแล้ว แต่ทัชชิ่งเสียงอะไรก็ โดยรวมก็โอเคนะฮะ ก็โอเคเอาไปถือว่า ไปแก้ขัด ไปลองมือ ในช่วง 6 เดือนกว่าๆที่ผมอยู่ที่ แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องคือใช้ภาษามือแล้วก็เหมือนต้องการเอกสารผมก็ให้บัตรลูกเรือไปแล้วก็ให้ใบขับขี่ ไม่มีประโยชน์เลยฮะก็คือแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อขายกันได้ เพราะว่าใช้บัตรนี่ฮะ Brightwell Card ซื้อขายได้ทั่วโลกครับ
Thank you.
Hello, thank you. Thank you in Brazil.
Now, obrigado.
Obrigado.
Obrigado, brother.
Obrigado. Thank you.
Thank you.
Obrigado. ตั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ ก็ยังฝันไปและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ว่าจะคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไร อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปแสนนานกำลังงงเส้นทางกันเล็กน้อยฮะ เพิ่งเคยไปเหมือนกัน World Stage ของเรือ โอเค เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมาเดินเพ่นพ่านในเรืออย่างนี้เหมือนกันนะฮะ เขาเริ่ม audition กันแล้ว
This is World stage, right?
ว้าว
World stage.
Yeah.
Thank you.
โอเค thank you. ขอบคุณสาวสวยของเราด้วยนะฮะ บ๊ายบาย โอ้เสียงดีจังเลย
Ito ba? Ito ba?
Wow, nothing. Why?
Ah.
Ah, oh, Tito is coming. Hello. Hello. Hello, everybody. Hello, everybody. สวัสดีครับ
All right, guys, first call. Uranga.
นี่นะฮะ
Uranga, we have it?
หลายๆคนโอ้สวัสดีครับ
Siya? Kininom?
สวัสดีทุกคน Hi Tito สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชายเราด้วย สวัสดีพี่โสพลเราด้วยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตคนนี้คือพี่โสพล พี่ใจดีของผมที่ทำให้ผมมีความหวังที่จะอยู่ต่อตรงนี้ <laughs> สวัสดี ต้องกราบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่โสพลด้วยจริง ๆ แบบทำให้ผมแบบยัง proud ที่มีความแบบความ proud ที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณมากนะครับผมครับแล้วก็
ครับครับ
yeah, hello, lovely, You sing?
Huh?
You sing?
I can sing.
Buti nga kayo may practice, kami walang practice.
Really? But
Yeah.
today
No, I will. I don't.
just cheer? <laughs> Okay.
If I sing, you're gonna get sleep.
Yeah. <laughs> Why? You can do it. <laughs> Okay. ปฏิบัติของเราด้วยนะ ก็เพื่อนๆเราสวัสดีครับ รูปหล่อคนนี้จูเลียสครับ เฮ้ยจูเลียส Hey.
Hi.
Say hi. Okay.
Hi, hi, hi.
Yeah, hi, hi, hello.
Hello.
You sing? สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค Yeah. โอเค นี่นะฮะ You sing? ดูดิ
Let's see what I have to
Let's see. Wow. Okay. Harris นะครับ คนนี้ Harris แล้วคนนู้นก็ Ray.
Ray.
Ray, say hi. Yeah. โอเค แล้วก็คนอื่นผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เพิ่งมารู้จักวันนี้เหมือนกันนะฮะ โอเค น่าจะคลายความตื่นเต้นไปนิดหน่อย Say hi กันทุกคน ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะฮะ โอเค Say hi. Hi friend. ถือว่าเป็นเพื่อนๆ ไม่ถือว่าเป็นการแข่งขันอะไรหรอก เพราะว่ามันก็ไม่รู้มันจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทำให้เต็มที่ทุกคนแล้วกันนะฮะ
Say hi. Hi, say hi.
เจฟเฟอร์สันนะครับชาวฟิลิปปินส์
Hi.
Introduce yourself.
Hiding, hiding.
<laughs> We just I just bought guitar today, right?
Yeah.
And we have time to practice.
I'm be nervous because
Say with the camera, we have time to practice. How long?
20 minutes.
<laughs> มีเวลาซ้อมแค่ 20 นาที เพิ่งไปได้กีตาร์มาวันนี้ นั่งแท็กซี่ออกไปแบบตัดสินใจแบบ เอาเพราะว่า sound ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็เลย เอาตัดสินใจซื้อกีตาร์มาเลยตัวหนึ่ง เพราะว่าเผื่อจะได้แบบ เผื่อฝึกซ้อมเวลาแบบเหงาๆอะไรเงี้ยฮะเวลาทำงานเพราะว่าผมต้องอยู่ที่นี่ประมาณ 6 เดือนกว่า ประมาณนี้ คนแรกเริ่มแล้วนะฮะ
Desperado, why don't you come to your senses? You've been out running fences for so long now. Oh, your heart one. I know that you got your reason. This thing that please you can.
คนที่สองเพื่อนเรากำลัง set up นะครับผม Go on.
Good night, good night, my little angel. Night, good night, my little ones. Spread your wings and fly away to your dreams. When you're asleep, I'm on your side. When you're awake, I'll be asleep. 'Cause I know. Don't be scared, 'cause I'll be there to hold you tight. You're the king, you're the queen, you're the sun of my life. When you're awake.
As the music starts, strangers making the most of the dark. Two by two, their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare?
Hello, I'm Pakorn from Thailand. I love you guys. And my roommate, Jefferson. Okay, Jefferson is from Philippines. Yeah.
Can sing, sing with me, okay?
So if I get up, life is try to get down, get me here for destination. Everyone is quickly, I knew I should never was made up, but a good old man for you that need. And so I cry sometime when lying bed, just get it all what's in my head, and now I'm feeling a little bit curious. So I wake up in the morning, step outside, I take a deep breath and I get real high, and I scream on top of my lungs, what's going on? Come on! And I Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I try, oh my God, I try, I try all the time in this institution, and I play, oh my God, I play the single day for revolution. And so I cry sometimes when I just get out what's in my head, and now I'm feeling a little curious. And so I wake up in the morning, step aside, I take a deep breath and I get real high. I scream on top of my lung, what's going on? Come on! When I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah, I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on?
Thank you so much. I love you guys. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you. We move on with Mendoza, Chris. Leo, this is the backing track.